อ่ะเห็นได้ยังไงอะไม่ได้ของคุณป้า ของคุณป้า
รู้ได้ไงเขาจะเอา
อืม ทำไมเขาเช็คเช็ค
no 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 ไม่ใช่ของจินของคุณป้า
อ่ะทานนี่
อด ของคุณป้า
อ่ะทานปลาก่อนทานปลา
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพาไปซื้อ
ปลา
ทานข้าวก่อน
ทานปลาไม่ทานนะป้าย่าทานหมดแล้วนะ
นี่ อันนี้มันเค็มมากเลย
ทำไม อืม
เนี่ยแพง นี่นอร์เวย์มั้ง
อืมอันเนี้ย
นี่ก็นอร์เวย์เหมือนกันแต่ว่ามันดองมันมีแบบหมักเกลือ
ในปลาซาบะมีนอร์เวย์ด้วยเหรอ
เออ
ฮะ
ซาบะดีก็นอร์เวย์
ซาบะญี่ปุ่นดิ
อืม
ซาบะมีนอร์เวย์ที่ไหน
ซาบะต้องญี่ปุ่น
ใช่ซาบะต้องญี่ปุ่น
มันก็อยู่ในทะเลนั่นแหละ
คุณก็ไปถามคนญี่ปุ่นว่าเอาปลาซาบะมาจากไหนเขาก็จะบอกเอามาจากนอร์เวย์
ตกลง อันนี้รสชาติเป็นไงเนื้อเป็นไงอ่ะ
เนื้อเป็นไง
กินข้าวเหนียวข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ถ้าถามว่าชอบเหรอ
ข้าวเหนียว
หรือวิจารณ์ราคา
อ่ะเดี๋ยวเลยอ้ำ
อ้าม
อันนี้น่าจะแพงกว่า แต่ว่ามันก็เกรดเดียวกัน